เชื้อรามรณะ ภัยที่มากับโควิด-19 สาธารณสุขอินเดียเผยว่าพบเชื้อราดำ ซึ่งเป็นอาการซ้ำเติมของผู้ป่วยโควิดจำนวนมากขึ้น ส่งผลถึงขั้นพิการและเสียชีวิต กระทรวงสาธารณสุขอินเดียได้ออกมาเตือนถึงกรณีการพบโรคโควิด-19 ที่มีภาวะติดเชื้อราดำ ส่งผลให้ผู้ป่วยมีความผิดปกติที่จมูก ดวงตา และสมอง ซึ่งกรณีร้ายแรงที่สุดคือถึงขั้นเสียชีวิต ถึงแม้จะเป็นอาการที่ไม่พบได้บ่อย แต่ในขณะนี้มีจำนวนผู้ป่วยโควิดที่มีอาการดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลจากสภาวิจัยทางการแพทย์อินเดีย ICMR ระบุว่าเชื้อราดำดังกล่าวมีชื่อว่า มิวคอร์ไมโคซิส สามารถทำลายโพรงไซนัสหรือปอดได้ หากสูดดมสปอร์ของเชื้อราเข้าไป โดยผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลมาแล้วระยะหนึ่ง หรือเป็นเวลานานในห้อง ICU ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง ที่จะมีอาการดังกล่าว แม้เชื้อราชนิดนี้จะพบได้ยากแต่มีอันตราย ถึงขั้นที่สามารถฆ่าชีวิตผู้ป่วยหรืออาจทำให้พิการได้ โดยอินเดียพบผู้ป่วยโควิด-19 บางรายที่แพทย์ต้องผ่าตัดดวงตาหรือกระดูกขากรรไกรออก เพื่อหยุดการแพร่กระจายของเชื้อ เชื้อรามิวคอร์ไมโคซิสเกิดจากการได้รับเชื้อราสกุลมิวคอร์ ซึ่งโดยทั่วไปจะพบในดิน พืช ปุ๋ยคอก ตลอดจนผลไม้และผักที่เน่าเสีย อาจบ่งบอกได้ว่าผู้ป่วยสัมผัสกับเชื้อราชนิดนี้ คือการรู้สึกปวด มีอาการบวมแดงที่รอบดวงตาและจมูก หายใจถี่ อาเจียนเป็นเลือด และสูญเสียสติสัมปชัญญะ โดยแพทย์ต้องติดตามระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยที่ติดเชื้อราดังกล่าว และต้องใช้น้ำกลั่นทางการแพทย์เพื่อให้ความชื้นกับผู้ป่วยขณะให้ออกซิเจน นอกจากนี้ ICMR ยังได้เตือนว่าไม่ควรใช้สเตียรอยด์ในการรักษาผู้ป่วยมากจนเกินไป เพราะอาจทำให้การติดเชื้อนั้นย่ำแย่ลงกว่าเดิม ICMR ยังเปิดเผยว่าผู้ป่วยสามารถสังเกตอาการของตนเอง โดยอาการที่เป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคติดเชื้อราดำดังกล่าว ซึ่งรายงานทางการแพทย์มีการค้นพบผู้ป่วยโรคโควิด-19 ผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ป่วยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน คือ อาการปวดไซนัส จมูกตันข้างเดียว ปวดหัวข้างเดียว อาการบวมหรือชา ปวดฟันหรือฟันคุด เมื่อมีอาการลุกลามขึ้น ผู้ป่วยอาจเกิดภาวะผิวหนังบริเวณจมูกเปลี่ยนสี สีเข้ม ตาพร่า หรือเห็นภาพซ้อน เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก หรือไอเป็นเลือด อาการเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยที่มีอาการเบาหวานประกอบ ศาสตราจารย์เดวิด เดมมิง ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ และกองทุน GAFFI ในประเทศอังกฤษเปิดเผยว่า นอกจากอินเดียแล้วยังมีรายงานพบผู้ป่วยเชื้อราดังกล่าวในประเทศอื่นด้วย รวมทั้งอังกฤษ สหรัฐ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย บราซิล และเม็กซิโก แต่ที่อินเดียมียอดการตรวจพบที่สูงกว่าประเทศเหล่านี้ สาเหตุหนึ่งมาจากอินเดียมีผู้ป่วยเบาหวานจำนวนมาก แม้ในช่วงที่โลกยังไม่มีการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 อินเดียก็เป็นประเทศที่มีการตรวจพบการติดเชื้อราดำมากกว่าประเทศอื่นอยู่แล้ว ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอินเดียมีผู้ป่วยเบาหวานจำนวนหลายล้านคน พื้นที่ในอินเดียที่มีการตรวจพบโรคเชื้อราดำคือรัฐมหาราษฎร์ รวมทั้งเมืองหลวงของรัฐคือมุมไบ และที่คุชราต ยังไม่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อดังกล่าวอย่างเป็นทางการในอินเดีย แต่ข่าวระบุว่าจำนวนยังไม่มากนัก ยังไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ประชาชนจำเป็นต้องตระหนักว่าเมื่อไหร่หรือเมื่อมีอาการเช่นไรจึงควรต้องปรึกษาแพทย์ นายแพทย์พี สุรเดช จากโรงพยาบาลฟอร์ทิสในเมืองมุมไบ เปิดเผยว่า ที่โรงพยาบาลของเขามีผู้ป่วยรับการรักษาอาการของโรคติดเชื้อ ผู้ป่วยของเขาผู้ป่วยเข้ารับการรักษาอาการของโรคติดเชื้อรามิวคอร์ไมโคซิสแล้วจำนวนอย่างน้อย 10 ราย ภายในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา หรือมากกว่า 2 เท่า ถ้าเทียบกับสถิติที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เมื่อก่อนผมเจอผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เพียงปีละคน เดี๋ยวนี้ผมเจอสัปดาห์ละคน ชาน คูมา ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยาจากโรงพยาบาลฮินดูจากในเมืองมุมไบกล่าว ตั้งข้อสมมติฐานว่าอาจเกิดจากติดเชื้อได้จากท่อออกซิเจนช่วยหายใจหรือเครื่องควบคุมความชื้นในอากาศ นี่เป็นความยุ่งยากที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน คุณมีผู้ป่วยโควิดที่ติดเชื้อรามิวคอร์ไมโคซิสจำนวนมาก มีผู้ที่ต้องใช้สเตียรอยด์ในการรักษาจำนวนมาก ซึ่งอาจมากเกินไป แล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่มีอาการเบาหวานที่ไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ดีมาก่อนหน้านี้อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ฐานธุรกิจ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย